สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ ผู้อ่านไพ่ชื่อกวินนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักกับทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ แล้วก็ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่อง คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ส่วนเปิดไพ่ส่วนตัวรับถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะ ไลน์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็จะเลือกแบบที่ต้องการ ดูรายละเอียดด้านล่างเลือกแบบที่ต้องการนะคะ แล้วก็ทักเข้ามาขอจองคิวโอนจองแล้วก็แจ้งชื่อนามสกุลไว้ได้เลยนะคะ topic ของเราวันนี้มากับ Pick a Card ค่ะ เรามาดูซิว่าใครกำลังรอเวลาเข้ามาในชีวิตของคุณ และเขาจะเข้ามาเพื่ออะไรนะคะ กับ สาม สำรับไพ่ หนึ่ง สอง สาม ทำสมาธิ สูดลมหายใจลึกๆ เลือกไม่ได้กดหยุดไปก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ มาดูกันว่าใครกำลังรอเวลาเข้ามาในชีวิตของคุณ และเขาเข้ามาเพื่ออะไรนะคะ เรามาดูกันนะ ทำสมาธิได้แล้วกับคนกองที่หนึ่งเรามาดูกันเลยนะคะ ท่านใดอยากเปิดไพ่ส่วนตัวนะคะ เปิดรับถึงวันที่ สิบห้า สิบห้า สิงหาคมนี้เท่านั้น แอดไลน์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะคะ ปรึกษาปัญหาหัวใจทางออกของชีวิตทุกๆเรื่องค่ะ ขอพลังงานคนกองที่หนึ่งนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ ใครกำลังรอเวลาเข้ามาหาคนกองที่หนึ่งคะ มาแล้วค่ะ เด็กถือเหรียญค่ะ แล้วก็ The Emperor นะคะ ใครกำลังรอเวลาเข้ามาหาคนกองที่หนึ่ง คนกองที่หนึ่งคะ คนคนนั้นนะคะ เอ่อ รอเวลาจริงๆ เข้ามาหาคุณ รอเวลารอจังหวะที่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าเขาเป็นผู้นำค่ะ คนคนนี้นะคะ อายุมากกว่าคุณมากๆนะคะ หรือว่าอายุเท่ากันไล่เลี่ยกันก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มาก ธาตุไฟ ธาตุดิน แล้วก็ธาตุลมนะคะ มีความเป็นผู้นำระดับเป็นระดับผู้นำขึ้นไปนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ เป็นคนที่มีความดูนักเลง ดูจริงจัง ดูโผงผาง friendly ดูดีมีเสน่ห์ แล้วก็ดูเท่มากๆนะคะ เป็นคนที่แบบกล้าได้กล้าลุยกล้าเสีย แล้วก็เป็นคนที่อบอุ่น มีจิตใจที่ดีนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่สูง มีเหตุและผล เป็นคนที่แสดงออกแข็งๆ ตรงๆนะคะ โผงผางนักเลงใจนักเลงนะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ สู้ชีวิตมาอย่างหนักหน่วงนะคะ ที่ผ่านมาล้มลุกคลุกคลานความเจ็บปวดนะคะ คนคนนี้ดูดูมีเสน่ห์มากๆจริงๆนะคะ แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ อาจจะมีลูกติดด้วย หนึ่ง คนหรือว่า สอง คนนะคะ นักธุรกิจหนุ่มธุรกิจระดับผู้นำนะคะ แต่ถ้าไม่ได้เป็นระดับผู้นำขนาดนั้นนะคะ เขาก็จะสามารถมีความอุดมสมบูรณ์กับตัวเองนะคะ หาเงินหาเลี้ยงตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ หาเงินเก่ง ชอบหาเงิน ทำธุรกิจ ทำกิจการนะคะ แบบนี้ เขากำลังรอเวลาเข้ามาหาคุณนะคะ คนกองที่หนึ่ง แล้วก็เรามาดูว่าแล้วเขาจะเข้ามาหาคุณเพื่ออะไร คุณอาจจะ ได้เจอกับเขาคนนี้แล้วนะ คนกองที่หนึ่ง แล้วก็อาจจะได้เจอกันแบบ คืออาจจะ keep in touch กันนะคะ ทำให้รู้สึกว่า อาจจะห่างๆนิ่งๆกันไปหรือเปล่า คนคนนี้นะคะ ดูขี้หวง ขี้หึง นะคะ ดูเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่นะคะ รักเดียวใจเดียว ใช่คือใช่รักคือรัก เรามาดูว่าแล้วเขาจะเข้ามาหาคุณเพื่ออะไร เขาเข้ามาหาคนกองที่หนึ่งเพื่ออะไรคะ ห้าเหรียญ เขาจะเข้ามาหาคุณเพื่ออะไร เดวิล อืม เขาเข้ามาหาคุณเพื่ออะไร เขา เขายังรักคุณอยู่อะค่ะ เขายังรักคุณอยู่ เขายัง เขาตัดคุณไม่ขาดนะคะ ด้วย ความที่ว่าคุณกับเขามีเรื่องราว มีความโรแมนติก หรือว่าความเซ็กซี่เสน่หากันก่อนหน้านี้แล้ว เขาตัดคุณไม่ขาดนะคะ เขามีความรู้สึกถึงคุณนะคะ เดวิลคือสิ่งเสพติดเสน่หา การรอคอย ห้าเหรียญนะคะ รอคอยอย่างเหนื่อยล้ามากๆแล้ว คุณอาจ คุณกับเขาอาจจะ เอ่อ keep in touch กัน แต่ไม่ได้ ไม่ค่อยได้คุยกัน ดูห่างกัน ไกลๆกันแบบนี้นะคะ หรือว่าคุณกับเขามี มีประเด็นหรือว่าอุปสรรคกันก็ได้นะคะ มันทำให้รู้สึกว่าเขายังคิดถึงแล้วก็รู้สึกถึงคุณ รู้สึกถึงวันวานวันนั้นๆนะคะ เพราะว่าเขาข่มอารมณ์ด้วยเหตุและผลนะคะ ทำให้เขาอาจจะนิ่งจากคุณไป หรือว่าคุณ นิ่งจากเขาไปนะคะ ทีนี้เขารอคอยเพื่อที่จะเข้ามาหาคุณ เพราะว่าเขารู้สึกถึงคุณ รู้สึกเสน่หากับคุณด้วย ก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนะคะ ความเสน่- เสน่หานั้น แล้วเขากลับมาเจอกันอีก กับคุณอีก เอ่อ คุณจะตัดสินใจยังไงนะคะ คุณจะไปต่อไหม คุณจะเคลียร์กับเขาไหม คุณจะคุยกับเขาไหมนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะเข้ามาด้วย ด้วยคำพูดหรือว่าการพูดจาอะไรที่ดูอยากที่จะชวนให้คุณได้ตอบข้อความ หรือว่าอาจจะเซอร์ไพรส์บางอย่างจากเขา เช่นอยู่ๆก็ส่งข้อความมานะคะ มาในจังหวะที่คุณกำลังยุ่งอยู่นะคะ ไม่ทันได้ตั้งตัว หรือว่าเข้ามาพูดทำให้คุณอยากตอบอยากคุย เปิดโอกาสอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาดูมี คนเป็นคนที่มีคำพูดคำจาที่ดีนะคะ แล้วก็ดูอาจจะมาแบบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณตัดสินใจเนาะ เพราะว่าเขายังตัดคุณไม่ขาดเขารู้สึกถึงคุณนะคะ คนกองที่หนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เข้ามาเพื่ออะไรนะคะ อาจจะมาเคลียร์ปัญหาสะสางระหว่างคุณกับเขาด้วยก็ได้นะคะ การพูดคุยการติดต่อสื่อสารการคุยกันอย่างมีเหตุและผล ถ้าก่อนอันนี้มีประเด็นกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณตัดสินใจนะคะ ว่าคุณจะเอาอยัางไงนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับชาวกองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ ไพ่สำหรับที่สองนะคะ เรามาดูว่าใครกำลังรอเวลาเข้ามาในชีวิตของคุณ และเขาจะเข้ามาเพื่ออะไร เรามาดูกันนะคะ ท่านใดอยากเปิดไพ่ส่วนตัวนะคะ เช็คพลังงานส่วนตัวปรึกษาปัญหาชีวิตทุกเรื่องก็แอดไลน์ด้านล่างเข้ามาได้เลย เปิดรับถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ ขอพลังงานคนกองที่สอง ใครกำลังรอเวลาเข้ามา หาคุณคะ Page of Swords ค่ะ King of Pentacles ค่ะ และก็ Two of Pentacles ค่ะ คนคนนั้นเป็นคนมีเหตุและผลนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นธาตุลมธาตุดิน นะคะ คือด้วยลักษณะไลฟ์สไตล์ energy ของเขานะคะ เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยฐานะดีนะคะ มีเหตุและผลนะคะ แล้วก็มีความเป็นผู้นำ เป็นคนจิตใจดี อบอุ่น ดูมั่นคง ดูรักธรรมชาติ รักสัตว์ทะเล ดูไม่ เป็นคนที่ไม่ขาดอะไร เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตหน้าที่การงานการเงินที่ดี ถึงแม้จะไม่ได้เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยเจ้าของกิจการ เขาก็มีความอุดมสมบูรณ์กับตัวเอง มีความสุข ไม่ขาดเพื่อน ไม่ขาดอะไร เพราะว่าเขาสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเขาเองได้นะคะ มีโลกส่วนตัว มีอยู่กับสุนัข อยู่กับความสุขเพลิดเพลินในชีวิตของตัวเขาเอง รู้จักทำงาน รู้จักเก็บเงิน ขยันขันแข็งนะคะ เก็บงาน ทำงานเก็บเงินได้ดีนะคะ แล้วก็คิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะ ทำอะไรก็ดู ดูรุ่งเรือง ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คือจะทำนู่นทำนี่ก็คิดเป็นเงินเป็นทองอะไรแบบนี้นะคะ มีเหตุและผล แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะ ก็ดูเป็นคนที่นิ่งๆ แล้วก็เงียบๆด้วยนะคะ ในบางลักษณะบางทีบางครั้ง คุณกับเขามีความแตกต่างกันค่ะ เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณมากๆก็ได้นะคะ หรือว่ามีความเป็นผู้ใหญ่สูง ด้วยไลฟ์สไตล์ของ King of Pentacles ก็คือเป็นคนที่มีรสนิยมดีนะคะ เรียบหรูดูดี มีเสน่ห์ ดูออกดื้อ ดื้อเงียบ ดูหัวโบราณนะคะ อาจจะไม่ชอบโซเชียลอะไรแบบนี้นะคะ ชอบอยู่กับตัวเอง โลกส่วนตัว อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับ ปลีกวิเวกออกไปเลยแบบนี้นะคะ ทำให้ เอ่อ เขาเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยโดยที่ไม่ต้องพึ่งใครนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่บางทีชอบความท้าทายนะคะ บางทีพูดก็คือพูด ถ้าได้มีเรื่องพูดก็คือพูดยาว แต่ถ้าไม่มีเรื่องพูดก็เป็นคนเงียบๆนะคะ เข้มแข็งค่ะ หนักแน่น อึด แล้วก็อดทนมากๆนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเองค่ะ คนคนนี้นะคะ เขา คุณอาจจะได้รับการติดต่อจากเขาทางข้อความก่อนนะคะ แล้วเขาจะเข้ามาเพื่ออะไร คนกองที่สอง เขาจะเข้ามาหาคุณเพื่ออะไรคะ เขาจะเข้ามาหาคุณเพื่ออะไร คุณอาจจะคุยอะไรกันไม่เข้าใจหรือเปล่านะคะ ก่อนหน้านี้ อาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขา หรือว่าคุณกับเขาอาจจะคุยอะไรไม่เข้าใจกันนะคะ มีความห่างไกล เกิดขึ้น มีปัญหาบางอย่างที่ เขาคิดถึงคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณ เขารู้สึกอึดอัด เขาอยากปรับอยากจูนในความสัมพันธ์ อยากเดินทางมาพบเจอ อยากที่จะเริ่มต้นนะคะ คือเขายังมีความรู้สึกดีๆกับคุณมากๆ ความรู้สึกดี ความรู้สึกที่อยากที่จะคุย อยากที่จะแบบ มาเจอมาหา หรือว่าอยากมีช่วงเวลาโมเมนต์ดีๆกับคุณอยู่นะคะ และอะไรที่คุยกันไม่เข้าใจก่อนอันเนี้ย มันอาจทำให้เขารู้สึก อึดอัดบางอย่างนะคะ มันมีช่วงของ ความอึดอัด ความคิดถึง ความหม่นหมองในใจในบางครั้ง Temperance คือการแบบปรับจูนบางสิ่งบางอย่างที่ต้องถอยห่างไป ต้องนิ่งห่างไปนะคะ หรือว่าความห่างไกล หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ มันอยากที่จะแบบ อยากที่เป็นอิสระหลุดโลกมาพบเจอกับคุณเหลือเกินนะคะ อยากพาคุณเป็น อยากพาคุณและเขาได้ มาเจอกันใหม่อีกครั้งว่าความรู้สึกมันจะเหมือนเดิมไหม มันจะเป็นยังไง มันจะไปต่อกันได้หรือเปล่า หรือว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์กันไหมนะคะ ด้วยความที่คุณกับเขาอาจจะใหม่ๆกันนะคะ หรือเพิ่งจะรู้จักกันแบบนี้นะคะ หรือว่ารู้จักกันแล้วมีช่วงเวลาดีๆกันแล้ว แต่ว่ามีความห่างไกลหรือว่าอะไรกันเกิดขึ้น ทำให้รู้สึก มันมีความรู้สึกคิดถึงอยู่นะคะ ความอึดอัดบางอย่างนะคะ ที่เขาเข้ามานั่นเองนะคะ นี่ก็คือพลังงานคนกองที่สองนะคะ เขาคือใคร และเขามาเพื่ออะไร นะคะ ขึ้นอยู่กับคุณตัดสินใจว่าคุณจะเจอเขาไหมนะคะ หรือว่า จะคุยกับเขาหรือเปล่านะคะ ประมาณนี้ ขอบคุณมากสำหรับคนกองที่สอง เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ เรามาดูว่าใครกำลังรอเวลาเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ และเขาเข้ามาเพื่ออะไรนะคะ เรามาดูกันนะคะ คนกองที่สามนะคะ ท่านใดอยากเปิดไพ่เช็คพลังงานส่วนตัว ปรึกษาปัญหาชีวิตทุกเรื่อง แอดไลน์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะคะ ปิดรับถึงวันที่ เปิดรับถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้เท่านั้นค่ะ ขอพลังงานคนกองที่สาม ใครกำลังรอเวลาเข้ามาในชีวิตของคุณคะ และเขาจะเข้ามาเพื่ออะไร ใครกำลังเข้ามาในชีวิตของคุณ หกดาบ หนึ่งเหรียญ แปดดาบ คนนี้คุณและเขาอยู่ไกลกัน มีอุปสรรคในความสัมพันธ์กันเกิดขึ้น คุณและเขาเกี่ยวพันกับเรื่องเงินหรือเปล่านะคะ คือ เอ่อ เขาอาจจะเคยพูดเกี่ยวกับเรื่องการ offer ของขวัญเรื่องเงินอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะคะ แล้วก็การติดปัญหาประเด็น toxic อะไรบางสิ่งบางอย่างระหว่างเขากับคุณนะคะ คนนี้ก็คืออาจจะเป็นคู่กรณีของคุณ คนที่คุณและเขามี toxic ประเด็นกัน เกี่ยวกับเรื่องเงิน เกี่ยวกับเรื่องทางไกล คุยกันไม่เข้าใจหรืออุปสรรคบางอย่างนะคะ ที่เกี่ยวข้อง ธาตุลมแล้วก็ธาตุดินนะคะ หรือว่าคุณกับเขาสองคนคุยกันเรื่องของอนาคตกันไว้นะคะ คนคนนี้เคยคุยเรื่องของการอนาคตกัน อมองอนาคตเป้าหมายชีวิตไปที่ทางเดียวกันนะคะ แล้วมาดูซิว่าเขาจะเข้ามาเพื่ออะไร คนกองที่สาม เขาจะเข้ามาเพื่ออะไรคะ หนึ่งไม้เท้า หนึ่งดาบ เขาจะเข้ามาเพื่ออะไร อืม คนกองที่สามก็ ถ้าคุณยังไม่ได้ออกเดทกับเขานะคะ ก็ระวังเขาเข้ามาหยิบยืมเงินกับคุณอีกนะคะ คือมันอาจจะเกี่ยวพันกันเรื่องเงินบางอย่างนะ ในตัวของเขาอะค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ friendly และดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ ทีนี้เขาเข้ามาเพื่ออะไร จุดไฟในความสัมพันธ์ขึ้นอีก จุดไฟในการส่งข้อความ จุดไฟในเรื่องของการสนทนาขึ้นอีกครั้ง ใช้คำพูดคำจาหวานล้อมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นคนที่หยิบเคยหยิบยืมเงินคุณไปก่อนเนี่ย ก็คืออาจจะใช้คำพูดคำจาหวานล้อมนะโน้มน้าวเราอีกครั้ง เพราะฉะนั้นต้องตัดสินใจแล้วใจแข็งให้ดีว่าคุณจะให้เขายืมไหมหรือว่าอะไรยังไงนะคะ แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบเอ่อเพิ่งรู้จักกันหรือว่าอะไรกันเคยคุยเรื่องของอนาคตกันไว้ ก็ค่อยๆคุยค่อยๆเรียนรู้ความสัมพันธ์กัน แต่ถ้าเป็นคนที่ เป็นความสัมพันธ์ที่มีอุปสรรคกันบางอย่างนะคะ การเข้ามาครั้งนี้ถ้าเข้ามาด้วยความ บริสุทธิ์ใจจริง โดยที่ไม่มีเงินมาเกี่ยวข้องอะคบได้นะคะ ก็คือคุยกันไปก่อนเรียนรู้กันไปก่อนนะคะ มันเหมือนกับว่าเขาจะเข้ามาจุดความสัมพันธ์ในการสนทนาพูดคุยบางอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีด้วยนะคะ บางท่านอาจจะบางท่านอาจจะไม่มีประเด็นกับใครแต่เข้ามาดู แล้วก็อาจจะเคยสูญเสียเงินกับคนคนนี้ไป แล้วเขาอาจจะรอจังหวะเข้ามา บางท่านอาจจะเจอสแกมเมอร์ก็ได้นะคะ คนกองที่สาม เพราะฉะนั้นก็ระวังให้ดีนะคะ เหมือนกับว่า คือบางคนอาจจะบางใครบางคนอาจจะรอเวลาที่จะมาหยิบยืมคุณ หรือว่าพูดคุยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องการเงินกับคุณก็ได้ เพราะนั้นก็ต้องระวังให้ดีใช้วิจารณญาณในการการคุยหรือว่าการให้ นะคะ ประมาณนี้นะคะ เขาดู มีเสน่ห์นะคะ ดูมีเสน่ห์ในการพูดการจา friendly เป็นดูเจ้าชู้ ดูมีคนเข้าหาเยอะแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ ดีอะ มันบางทีมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าไขว้เขวไปนะคะ แบบนั้น แล้วก็ถ้าใครยังไม่เจอใครก็ ถ้าใครยังไม่เจอใครไม่มีอะไรอยู่ๆก็ได้มาดูคลิปที่สาม ก็ขอให้ระวังคนโกงแกมโกงไว้นะคะ หรือว่าใครมาหยิบยืมเงินเราเนาะ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็ประมาณนี้ เป็นมีธาตุลม ธาตุดิน ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ทุกธาตุเลย คนกองที่สามนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เอ่อ แล้วก็ ถ้ามีใครเข้ามาจีบคุณ เข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ โดยที่ว่า เคยคุยอะไรกันไว้ เช่นอาจจะมีประเด็นกัน เขาอาจจะเข้ามาขอโทษคุณ เข้ามาขอโทษ เข้ามาพูดคุยในความสัมพันธ์ เคลียร์อะไรที่ชัดเจนและเข้าใจ แล้วก็เดินหน้าต่อ เพราะเขาอาจจะชอบคุณอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะมา พูด ขอโทษ ให้โอกาสกันอีกครั้ง ให้ความสัมพันธ์ก่อนนั้น ที่เป็นประเด็นกันนั้น เคลียร์ไปแล้วก็เริ่มทำให้ความจริงมันเกิดขึ้นอีกครั้งได้ไหม ต่างคนต่างให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะ ที่จะเดินหน้ากันต่อนะคะ ถ้าถ้าไม่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องนะคะ ถ้ามีประเด็นกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนกองที่สาม ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ